เอาละครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนชาว Guardian Tales กันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็จะมาจัด ห้า อันดับฮีโร่สายโจมตีระยะไกลกันดีกว่านะครับว่าฮีโร่ทั้ง ห้า ตัวนี้เนี่ยมีความสามารถโดดเด่นยังไงและตัวไหนน่าสนใจยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปชมกันเลยดีกว่านะครับผม เรามาเริ่มกันที่อันดับที่ ห้า กันก่อนเลยดีกว่านะครับ อันดับที่ ห้า ก็จะเป็นเจ้าตัวพริสซิล่านะครับ ตัวละครอ่าเพศหญิงอายุ สิบเจ็ด ปีที่เพิ่งเข้ามาในเซิร์ฟเอเชียเมื่อไม่นานมานี้นะครับอ่ะส่วนสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสอง เซนติเมตรนะครับ น้ำหนัก สี่สิบสี่ กิโล และเป็นประเภท half vampire นะครับ ก็คือลูกครึ่งแวมไพร์นั่นแหละ มีธาตุเป็นธาตุแสงนะครับ โจมตีระยะไกล และใช้อาวุธเป็นตะกร้าเป็นหลักเลยนะครับ การโจมตีธรรมดาของพริสซิล่าเนี่ยก็จะมีชื่อว่า Half Blood นะครับอ่าใช้เวทมนต์ของเธอนะครับ โจมตีศัตรูสามารถใช้ Unleashed นะครับ หลังจากโจมตีศัตรูในบางครั้ง Unleashed ก็คือจะเป็นการแปลงร่างนะครับ เมื่ออยู่ในสถานะที่แปลงร่างนะครับ สภาวะของเธอเนี่ยก็จะมีความสามารถเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ แล้วก็จะมีความเร็วในการเคลื่อนที่เพิ่มขึ้นรวมถึงทำให้ตีเร็วขึ้นอีกด้วยนะครับสำหรับตรงนี้คือน่าสนใจมากทีเดียวเนาะ skill ของน้องนะครับ Destruction นะครับ จะเป็นการยิงลำแสงสร้างความเสียหายที่มีความเสียหายอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage นะครับ ไปยังพื้นที่ที่ทะลุผ่านเนาะ ตรงนี้เองก็มีความน่าสนใจแล้วก็มีความกว้างของ skill มากนะครับ นอกจากนี้เองเนี่ยก็ยังมี Special Ability ก็จะเป็นเจ้าตัว Havoc เนาะ ฟื้นฟู เอช พี สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขณะแปลงร่างอยู่ แล้วก็เพิ่มความเสียหาย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และลดความเสียหายที่ได้รับลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้ตัวละครตัวนี้เนี่ยค่อนข้างมี damage ที่สูงมากๆนะครับ แล้วก็ทำให้ตัวน้องเนี่ยถึกขึ้นมากๆด้วย เหมาะสำหรับการเล่นหลายอย่างเลยเนาะ ส่วน Passive Skill เนี่ยก็จะมี Party Passive นะครับ ก็จะเพิ่มโล่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ให้กับตัวละครทุกตัวเมื่อเริ่มการต่อสู้ หากเล่นเนื้อเรื่องเนี่ยเมื่อเข้าฉากต่อสู้ก็จะเพิ่มโล่ทุกครั้งเลย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สูงมากเลยทีเดียว อันนี้อยู่ในสภาวะ ห้า ดาวแล้วเนาะ อ่านอกจากนี้เองเนี่ยก็จะมี Passive สำหรับตัวละครของน้องเองก็จะมีเจ้าตัวความเร็วในการชาร์จ skill เพิ่มขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ damage ของ skill เนี่ย สิบสองเปอร์เซ็นต์ ตัวละครตัวนี้เหมาะไปใช้งานในด้านไหนได้บ้างนะครับ หลักๆเลยก็คือในการเล่น Arena นะครับอ่ามี Arena กับ Colosseum เป็นหลักนะครับ ส่วน Co-op เนี่ยก็ใช้งานได้บ้าง แต่ว่าใน raid เนี่ยอาจจะไม่ดีเท่าไหร่สำหรับตรงนี้นะครับ เพราะว่าตัวน้องเนี่ย passive มันยังไม่เอื้ออำนวยกับการเข้าทีมที่เพิ่ม damage ให้ได้เยอะขนาดนั้น แต่ว่า passive ที่เพิ่มโล่เนี่ยทำให้สามารถเล่น Arena และ Colosseum ได้ค่อนข้างดีมากเลยทีเดียวสำหรับตรงนี้เกมยื้อเล่นได้นาน อาวุธประจำตัวของน้องก็จะเป็นเจ้าตัว Scarlet Impact นะครับ อืม Scarlet Impact เนี่ยก็จะสร้างความเสียหาย สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ระยะเวลาของ cooldown เนี่ยจะอยู่ที่ เก้า วินาทีนะครับ ก็จะเป็นการระเบิดพลังงานเข้มข้นเพื่อสร้างความเสียหายและทำให้ศัตรูอยู่ในสถานะที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสหรือก็คือเลือดออกนั่นเองเนาะ อ่า อันนี้ก็จะเป็น skill ประจำตัวของตะกร้าของน้องนะครับ ถัดมานะครับเป็นตัวละครลำดับที่สี่และเป็นตัวละครตัวที่ผมค่อนข้างอวยมากๆด้วยนะครับก็จะเป็นเจ้าตัวน้องนารินั่นเองจิ้งจอกแปดหางนารินะครับผมอายุตอนนี้ไม่ทราบนะครับว่าน้องมีอายุเท่าไหร่ส่วนสูงหนึ่งร้อยสี่สิบหกเซนติเมตรนะครับน้ำหนักสี่สิบกิโลและเป็นเผ่าจิ้งจอกนะครับอ่าส่วนธาตุของน้องเนี่ยก็จะเป็นประเภทไร้ธาตุเนาะอ่าอุปกรณ์ก็ใช้เป็นตะกร้านะครับแล้วก็ใส่อุปกรณ์ที่เป็นเครื่องประดับได้ด้วยสำหรับตรงนี้ การโจมตีของน้องนารินะครับการโจมตีธรรมดาก็จะเป็น Fox Beat โยนลูกปัดของจิ้งจอกออกไปนะครับโยนได้ทั้งหมดห้านัดหรือเปล่าผมจำไม่ได้เหมือนกันว่าห้าหรือหกนัดเนาะส่วนในนัดสุดท้ายเนี่ยก็จะเฟี้ยง Fox Beat ที่เพิ่มประสิทธิภาพ และก็ทำให้ defense ของศัตรูเนี่ยลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับการป้องกันระยะไกลของศัตรูเนี่ยจะลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสามวินาทีทำให้ตัวละครตัวนี้เนี่ยน่าสนใจในการเอาเข้าทีมมากๆนะครับ อ่ะ ส่วน skill chain combo ของน้องเนี่ยต้องเปิด chain combo ด้วยการทำให้ล้มก่อนนะครับเป็นท่าของ Fox Magic Reflex นะครับก็จะเป็นการปล่อยเวทมนต์จิ้งจอกเพื่อสร้างความเสียหาย สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ damage นะครับแล้วก็เพิ่มโอกาสติด critical ให้กับสมาชิกด้วยเป็นเวลา สิบ วินาที อ่ะนอกจากนี้เอง Special Skill ของน้องก็จะมีเจ้าตัว Fox Tail Defense ด้วยนะครับเมื่อโจมตีเนี่ยก็จะเพิ่ม Defense ให้กับตัวเองเป็นเวลา แปด วินาทีนะครับเพิ่ม Defense แปดเปอร์เซ็นต์ เออเอฟเฟกต์นี้สามารถซ้อนทับได้ทั้งหมด แปด ครั้งนะครับจะทำให้ defense ของน้องเนี่ยเพิ่มได้สูงสุดถึง หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวโคตรถึกมากๆเลยก็จะบอกอย่างนี้เลยดีกว่านะเป็น skill ที่ทำให้ตัวเองถึกมากเลยนะครับส่วน passive skill ของน้องเนี่ย skill ปาร์ตี้จะทำให้การโจมตีระยะไกลของปาร์ตี้เนี่ยเพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วน passive ส่วนตัวก็จะมี skill แรงขึ้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และตะกร้าคู่ใจของน้องนะครับก็จะมี skill เจ้าตัว Fox Fire Bomb นะครับที่จะมีความเสียหายอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage นะครับระยะฟื้นฟูของตะกร้าจะอยู่ที่ แปดจุดห้า วินาทีเป็นการเรียกจิ้งจอกไฟออกมาแล้วก็ขว้างออกไปอย่างต่อเนื่องนะครับทำให้ศัตรูเนี่ยติดอยู่ในสถานะล้มนะครับก็จะต่อเนื่องกับ combo ของน้องเลยนะครับเมื่อล้มแล้วก็ทำให้ลอยเนาะ เออ เป็นตัวละครที่ดีมากๆตัวหนึ่งนะครับเหมาะสำหรับการเล่นทีมระยะไกลแน่นอนอยู่แล้วนะครับเพราะว่า skill ของน้องเนี่ยที่เป็น passive party ก็จะเพิ่มการโจมตีระยะไกลให้กับปาร์ตี้เนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้เองเนี่ย skill chain combo ของน้องเนี่ยก็ยังทำให้ปาร์ตี้ทุกคนในปาร์ตี้เนี่ยเพิ่ม critical ให้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็การโจมตีธรรมดาในครั้งสุดท้ายก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยโดนลด defense ระยะไกลด้วยนะครับทำให้ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่เหมาะสำหรับการเล่นลงบอส raid บอสนะครับอืม raid บอสเป็นหลักนะครับส่วนโคลอสเซียมและ arena ก็เป็นอันดับรองลงมาแล้วก็ยังเล่น co-op ธรรมดาได้ด้วยเนาะ ถัดมาก็จะเป็นอันดับสามนะครับเป็นเผ่าเดียวกันก็คือประเภทจิ้งจอกนะครับนั่นก็คือเจ้าตัวจิ้งจอกเก้าหางคารัมนั่นเองนะครับอายุเองก็ไม่ทราบเหมือนกันคารัมมีส่วนสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบสี่เซนติเมตรนะครับน้ำหนักเจ็ดสิบหกกิโลเป็นธาตุน้ำนะครับอืมสามารถถือธนูหรือตะกร้าก็ได้เออแล้วก็สามารถใส่เครื่องประดับได้ด้วยเหมือนกัน การโจมตีปกติของคารัมเนี่ยก็จะเป็นเจ้าตัว Sorcery นะครับ สร้างความเสียหายด้วยธนู หรือตะกร้าก็ได้นะ เพราะว่าตัวละครตัวนี้มันใส่ได้ สอง ประเภท แต่อาวุธหลักก็จะเป็นธนูนั่นแหละ อ่า แล้วก็ทำให้ฟื้นฟู เอช พี ของสมาชิกในปาร์ตี้ได้ด้วยนะครับ เป็นอีกตัวหนึ่งที่ช่วยยืน support ปาร์ตี้ได้ดีนะครับ skill chain ของคารัมเนี่ยจะเปิดด้วยการทำให้ล้มก่อนนะครับ แล้วก็จะยิง combo ต่อเนื่องไป โดยจะเป็น skill Spirit Tornado นะครับ ยิงธนูวิญญาณที่สร้างความเสียหายอยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ damage นะครับ อืม ค่อนข้างแรงมากๆ หลังจากนั้นก็ทำให้ศัตรูอยู่ในสถานะลอยอีกด้วย ส่วน Special Ability ของคารัมเนี่ยก็จะเป็น skill One with Nature นะครับ อ่า เมื่อติดตั้งอาวุธประเภทธนูเนี่ยจะทำให้พลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนเวลาใส่ตะกร้าเนี่ยการ heal และการโจมตีปกติก็จะเพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่า อ่ะ ก็จะเป็น passive นะครับ เลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้าอยากจะตีแรงหน่อยก็ ก็ใส่ธนูนะครับ ถ้าอยากจะทำให้มัน heal แรงหน่อยเนี่ยก็ใส่ตะกร้าไปแล้วกัน ต่อมานะครับ passive ของคารัมเนี่ยก็จะเป็น passive ที่จะทำให้ตัวละครที่เป็นประเภทธาตุน้ำเนี่ยมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นอกจากนี้เองเนี่ยตัวละครของคารัมเนี่ยเมื่อเข้าอยู่ในการต่อสู้จะทำให้มีโล่เพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของเลือด อ่า นอกจากนี้เองก็ยังเพิ่มความเร็วในการชาร์จ skill อีก แปดเปอร์เซ็นต์ เนาะ เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ค่อนข้างเหมาะในการเอาไปลง raid boss นะครับ แต่เอาไว้ลงธาตุน้ำจะดีกว่าเนาะ เป็นตี้ธาตุน้ำก็จะทำให้ passive skill ของคารัมเนี่ยแสดงประสิทธิภาพได้ถึงขีดสุดสำหรับตรงนี้เนาะ อ่า สุดท้ายก็จะเป็นธนูของคารัมนะครับ เป็นอาวุธประจำตัวนะครับ Exclusive Weapon ก็จะมี skill Thunderbird นะครับ อ่า สร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของ damage เนาะ เรียกนกศักดิ์สิทธิ์ที่ปกครองฝนและลมเพื่อสร้างความเสียหายแก่ศัตรูที่อยู่รอบข้าง เพื่อสร้างความเสียหายแก่ศัตรูที่อยู่ด้านหน้า ทำให้ศัตรูอยู่ในสถานะล้มนะครับ เออ ก็จะเป็น chain combo กับตัวของคารัมเองนั่นแหละ อย่างที่บอกไปข้างต้นนะครับ คารัมเนี่ยเหมาะในการลงบอสมากๆนะครับ ซึ่งคะแนนการลงบอสเนี่ยก็อยู่ในระดับเดียวกันกับนาริเลยนะครับ ส่วนคอลอสเซียมเนี่ยก็อยู่ในระดับหนึ่ง แต่ว่า arena เนี่ยใช้งานไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ส่วน co-op เองก็ยังพอใช้งานได้อยู่ในระดับหนึ่งเลย ตัวถัดมานะครับ อันดับสอง เป็นตัวละครยอดนิยม แล้วก็เป็นตัว damage dealer ที่เกือบจะดีที่สุดในเกมณปัจจุบันนะครับ นั่นก็คือ เอ็ม เค เก้าสิบเก้า หรือ เอ็ม เค เก้าสิบเก้า นั่นเอง อายุตอนนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกัน เพราะน้องเป็น Android นะครับ ส่วนสูงเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ เซนติเมตร น้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบสาม กิโลกรัมนะครับ เป็นประเภท robot ธาตุแสงนะครับ อืม ถืออาวุธประเภทปืนไรเฟิล แล้วก็ใส่เครื่องประดับได้ด้วย การโจมตีปกติของ เอ็ม เค เก้าสิบเก้า เนี่ยก็จะเป็นเจ้าตัว Heaven Hole Protector นะครับอ่าเธอจะใช้โหมดการโจมตีเนี่ยจะมีทั้งหมด สอง ประเภทด้วยกันนะครับ การโจมตีแบบ Beam Magnum เนี่ยจะทำการยิงลำแสงพลังงานหลายลำติดต่อกันก็คือหลายลูกติดต่อกันอย่างรวดเร็วนั่นแหละ แล้วก็อีกอันหนึงก็จะเป็น Beam Cannon นะครับ จะยิงลำแสงที่ทรงพลังนะครับ มีพลังงานที่สามารถทะลุทะลวงศัตรูได้ ก็เลือกใช้ตามสถานการณ์นะครับสำหรับตรงนี้เนาะจะยิงแบบรัวๆเพื่อสร้าง damage อย่างต่อเนื่อง หรือว่าจะยิงแบบ beam ทีเดียวแต่มันก็จะช้าหน่อยนะครับ แต่ก็ทะลวงศัตรูได้หลายตัวเลย ส่วน skill combo ของเจ้าตัว เอ็ม เค เก้าสิบเก้า เนี่ยก็จะเปิด combo ด้วยการทำให้ล้มนะครับ ก็จะเป็น skill Beam Saber นะครับ ฟันศัตรูด้วยคมมีดเบา สร้างความเสียหายระยะประชิด ห้าร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างแรงมากเลยทีเดียวเนาะแต่ไม่มีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมนะครับอ่ะนอกจากนี้เองก็ยังมี Special Ability นะครับ จะเป็น Tactical Command นะครับ จะทำให้ damage ของเธอเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อไม่มีศัตรูภายใน สาม แผ่น ก็คือในระยะ สาม ช่องหากไม่มีศัตรูที่อยู่ใกล้เธอเนี่ยจะทำให้เธอเนี่ยยิงแรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ นอกจากนี้เองเนี่ยเธอจะได้รับ damage น้อยลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ เมื่อศัตรูอยู่ใกล้เราในระยะ สาม ช่องเหมือนกันเนาะ หากอยู่ไกลเธอก็ยิงแรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ หากศัตรูอยู่ใกล้ก็จะทำให้โดน damage น้อยลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนาะ ก็ถือว่าเป็น Special Ability ที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียว Passive Skill ของ เอ็ม เค เก้าสิบเก้า เนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มการโจมตีระยะไกล ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ให้กับทุกตัวในปาร์ตี้นะครับ นอกจากนี้เองเนี่ยจะทำให้ตัว เอ็ม เค เก้าสิบเก้า เนี่ยมี skill damage เพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์นะครับอ่ะ skill ของอาวุธชาร์จเร็วขึ้นอีก สี่เปอร์เซ็นต์นอกจากนี้เองเนี่ยก็จะมีการเพิ่มโล่ให้กับตัวเองเมื่อเริ่มการต่อสู้ด้วยนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์เนาะ ต่อมา skill อาวุธของ เอ็ม เค เก้าสิบเก้า นะครับก็จะเป็นเจ้าตัว skill Hyper Energy Cannon นะครับจะเป็นการสร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของ damage นะครับระยะเวลาฟื้นฟูของอาวุธเนี่ยอยู่ที่ แปดจุดห้า วินาทีนะครับเป็นการยิงระเบิดพลังงานทำให้ศัตรูอยู่ในสถานะล้มสำหรับตรงนี้เนาะก็จะเป็นการ combo กับตัวนางเองด้วย เป็นหนึ่งตัวละครที่ไปได้เกือบทุกโหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น raid boss เอง Colosseum Arena หรือ Co-op เนี่ยน้องทำได้ดีเกือบทุกโหมดเลย เพราะว่า Passive Ability ของน้องเนี่ยสามารถไปได้ทุกทีมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทีมธาตุแสงเองก็ตาม หรือว่าจะเป็นทีมธาตุอื่นๆก็ไปได้ และอีกอย่างหนึ่งคือตัวของน้องเนี่ยหากไม่มีศัตรูที่อยู่ในระยะใกล้ๆเลย ก็จะทำให้ตัว เอ็ม เค เก้าสิบเก้า เนี่ยยิงค่อนข้างแรงมากๆ และถ้าหากมีศัตรูวิ่งเข้ามาหาเนี่ยก็จะทำให้ตัวเขาถึกขึ้นอีกสำหรับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นตัวละครหนึ่งตัวละครที่ดีมากๆ skill damage ก็ค่อนข้างแรงด้วย เหมาะที่จะเป็นอันดับสองเลยจริงๆ สุดท้ายเราก็มาอยู่ที่อันดับที่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นตัวละครยอดฮิตที่เป็นตัวละคร collab เรื่องแรกที่เข้ามาในเกม Guardian Tales นะครับ นั่นก็คือเจ้าน้องลีน่านั่นเอง เออลีน่านะครับ อายุเนี่ยก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าลีน่าอายุเท่าไหร่นะครับ ส่วนสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับ ถือว่าเตี้ยมากๆเลยนะครับ ส่วนน้ำหนักก็ไม่รู้เหมือนกัน เป็นเผ่ามนุษย์นะครับ เป็นตัวละครธาตุไฟ ใช้อาวุธประเภทถุงมือ แล้วก็ใส่เครื่องประดับได้ด้วยเนาะ ตัวละครของลีน่าเนี่ยการโจมตีปกติก็จะเป็น Genius Sorcerer นะครับก็จะเป็นการใช้เวทมนต์ต่างๆ เพื่อสร้างความเสียหายให้กับศัตรูนะครับอาจจะมี สอง แบบเนาะเป็น Chaos Wall นะครับกับ Fireball อ่ะเจ้าตัว Fireball เนี่ยก็จะเป็นเจ้าตัว skill อีก skill หนึ่งที่สามารถกดได้เนาะยิงลูกบอลเพลิงเพื่อสร้างความเสียหายแก่ศัตรูนะครับเมื่อโดนลูกบอลไฟเนี่ยก็จะเพิ่ม Attack ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ให้กับตัวเองเป็นเวลา สี่ วินาที ดีมากสำหรับตรงนี้นะครับ ต่อมา chain combo skill ของตัวลีน่าเนี่ยก็จะต้องเปิด combo ด้วยการทำให้ศัตรูติดพิษนะครับก็จะเป็น skill Dragon Slave นั่นเองนะครับใช้เวทมนต์ทำให้เกิดการระเบิดครั้งใหญ่สร้างความเสียหาย สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage รอบตัวเป้าหมายค่อนข้างแรงมากๆเลยนะครับ skill นี้และเป็น skill หมู่ด้วยนะครับ Special Ability ของลีน่าเนี่ยก็จะเป็น Wind Chill นะครับอ่าก็จะทำให้เมื่อโจมตีเนี่ยจะทำให้ Defense เพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะทำให้ตัวน้องเนี่ยค่อนข้างถึกขึ้นมากๆด้วย ถัดมาก็จะเป็น Passive Skill ของลีน่านะครับจะเป็นการเพิ่ม damage ระยะไกลให้กับตัวละครในปาร์ตี้นะครับนอกจากนี้เองก็จะมี passive ส่วนตัวด้วยที่จะทำให้ skill ของอาวุธเนี่ย cooldown เร็วขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับอ่า damage แรงขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ของ skill นะครับแล้วก็จะเพิ่มโล่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ให้กับตัวเองเมื่อเมื่อเริ่มการต่อสู้เนาะ skill อาวุธของลีน่านะครับก็จะเป็นเจ้าตัว Ragnar Blade เนาะจะเป็นการโจมตี หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีนะครับเหวี่ยงดาบเวทมนต์เพื่อสร้างความเสียหายแก่ศัตรูด้านหน้านะครับจะทำให้ศัตรูเนี่ยอยู่ในสถานะเลือดไหลก็จะเป็นอีก skill หนึ่งที่ค่อนข้างกว้างแล้วก็ค่อนข้างแรงด้วยนะครับอ่า ตัวลีน่าเนี่ยที่สามารถขึ้นมาอยู่ในอันดับหนึ่งของ tier list นี้ได้เนี่ยเพราะว่าเจ้าตัวลีน่าเนี่ยสามารถไปได้ทุกปาร์ตี้เหมือนกันนะครับอ่าเพราะว่า passive party เป็นการโจมตีระยะไกลไม่บังคับว่าจะต้องอยู่ธาตุใดธาตุหนึ่งนะครับเล่นได้ทุกปาร์ตี้เลยเล่นได้ทุกธาตุเลยนะครับไม่ว่าจะลง raid Colosseum Arena หรือ Co-op เองก็ตามนะครับลีน่าเนี่ยทำได้ดีทุกโหมดเลยสำหรับตรงนี้มันทำให้ลีน่าเนี่ยกลายเป็นตัวละครที่อยู่อันดับหนึ่งในการจัดอันดับครั้งนี้เลยนะครับแต่ว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยกลายเป็นตัวละคร limited ณปัจจุบันแล้วจะไม่สามารถเปิดหาได้อีกณตอนนี้นะครับแต่ไม่แน่ใจว่าในอนาคตเนี่ยตัวลีน่าเองเนี่ยจะกลับมาให้เปิดอีกหรือเปล่านะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปสำหรับตรงนี้เนาะ เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับการจัดอันดับ ห้า อันดับในครั้งนี้นะครับมีตัวละครตัวไหนที่เพื่อนๆชอบหรือเพื่อนๆอวยหรือมีติด ไอ ดี แล้วก็ปั้นไว้แล้วบ้างนะครับหรือตัวไหนที่เพื่อนๆชอบใช้บ้างเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้นะครับหากมีข้อผิดพลาดตรงไหนมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม ในคลิปต่อไปเนี่ยก็จะมีการจัดอันดับตัวละครในสายอื่นๆอีกนะครับจะเป็นสายอะไรก็รอติดตามชมในคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ Level ไฟว์ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ